ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปี อร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2 และสุขุมวิท 62 ไม่มีสาขาอื่นนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
โอ้โหเป็นไง
เป็นไงคุณ
สุดยอด
คือขายของเล่นด้วยนะฮะ แล้วก็เล่นเองด้วย
อ่า
แล้วก็เก่งทุกอย่างด้วย
ใช่แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารถเขาเนี่ยราคาเท่านี้แต่ว่า
ทุกอย่าง มัน
สมรรถนะนี่สุดๆนะ
เออ มันน่าเล่น มันสนุกสนาน
ใช่
มันเพลินกับการสนุกสนานมากเลยนะ
ใช่มันมันมากเลยนะแล้วก็ไม่ใช่แค่รถอย่างเดียวมีเครื่องบินมีถึง
ทุกอย่าง
การ แล้วแบบขับไปมีเสียงด้วย
เออ เจ๋งมากมันก็เขาซื้อสมจริงมากขึ้นเมื่อกี้ไปคุยกับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยบอกว่ามีตะขาบบังคับนะ
ใช่ โอ้โห
<laughs> คุณคิดดูมันเจ๋งขนาดนั้น <laughs> ตะขาบบังคับ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ครับ
เออ
<laughs> โอเคอยากให้พี่ตุ้ยฝากถึงหน่อยว่าเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์ของพี่ตุ้ยแมดทอยเนี่ยว่า คนให้ความสนใจคือมีจุดเด่นอะไรยังไงย้ำอีกสักทีหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ
ครับ
ก็จุดเด่นของ แมดทอย นะครับผมก็เป็นเรื่องของราคาที่เป็นมิตรนะครับผมราคายุติธรรมนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับ
ครับ
แล้วก็การบริการหลังการขาย
อืม
การให้ข้อมูลอะไรเงี้ยก็คือเราทุ่มเทลูกค้าให้เต็มที่เลย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็การคัดสรรสเปคสินค้า
อืม
ก็คือเราก็จะเลือกของที่ดีๆของที่มันไม่มีขายทั่วไป
ครับ อืม
ครับคือของที่จากแมดทอยมันต้องเป็นของที่เขารู้สึกพิเศษนะครับผม
อืม
อืม ที่ไม่ใช่แบบท้องตลาดทั่วไป
นี่คือจุดเด่น
ใช่ครับแล้วก็การแต่งก็คือเรามันจะต้องเป็นไอเดียที่แปลกใหม่มา
นะครับนี่คือจุดเด่น
อืม
เรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
จะไม่จำเจซ้ำซากเหมือนทั่วไปท้องตลาด
แม้ ใช่ใช่ครับแล้วก็พูดถึงการแต่งอย่างเดียวไม่ได้คือ
อือฮึ
แม้แต่การทำสีนะคือช่างที่เขาทำสีนะ
อืม
ครับ
แผนกทำสีเนี่ยก็คือว่า ต้องเน้นคือเป็นช่างที่ทำสีรถจริงๆเลยนะครับอย่างเงี้ย กรณีอย่างเงี้ยนะครับงานสีเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เอามาพ่นนะครับคือมันต้องมีการรองพื้นรองอะไรแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่
อืม
ทำด้วยใจรักกับทำให้งานมันจบๆไปนี้ไม่เหมือนกันนะ
อืม
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณทำด้วย ให้มันจบๆไปเนี่ยงานสีคุณเลิกขอบหรือทำอะไรเนี่ยคุณจะไม่แคร์มันเลย
ก็ช่างมัน
ใช่ครับ
ก็ปล่อยไปก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกอันไหนโชคดีก็ได้ดีไปโชคไม่ดีก็ได้โดนที่ของติไป
แต่ ใช่ใช่ครับแล้วก็แต่ของผมเนี่ยคือช่างเนี่ยเขาทำด้วยใจเพราะเขาเป็นคนชอบเหมือน
อืม
พื้นฐานของการรักของ
กับเรา
อ
เล่นอยู่แล้ว
ใช่ครับเขาชอบแล้วทีนี้เนี่ยคือเวลางานไม่ดีงานอะไรเนี่ยเขาจะเครียดมากเลยนะ
ืม อืม
เขาจะแบบว่ากลัวลูกค้าว่าอย่างงู้นอย่างนี้
ผมเข้าใจเลยนะตรงนี้
ครับ ผมเลยรู้ว่าเนี่ยถ้าเราทำงานกับคนประเภทเนี้ยคบกันได้ยาว
อ่า
ครับแล้วผลงานที่เราผลิตมามันก็โดนใจ
อืมนี่
มันถูกใจลูกค้า
ลูกค้า ครับและสำคัญเลยคือราคาต้องไม่แพงนะไม่ใช่พูดซะดีเลิศแล้วก็ราคาก็โอ้กระโดดไป
อืมอันนี้สำคัญ
ครับ
อันนี้สำคัญ
ผมยอมรับว่าของเล่นร้านนี้ถูกจริงๆนะครับไปเล่นสนุกมากนะครับอ่ะ
ครับ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งครับฝากถึงผู้ปกครอง
อ่า
นะครับที่จะอนุมัติเรื่องเงินทองที่แบบบางทีหนูๆน้องเขายังหาเงินไม่ได้ไงต้องขอเงินพ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องของเล่นครับอธิบายให้เขาฟังหน่อยว่ามันสนุกยังไงแล้วมันไร้สาระหรือเปล่าของเล่น
อืม
ก็ครับผมของเล่นเนี่ยไม่มีวันไร้สาระครับ
ครับ
เออ
เพราะว่าของเล่นเนี่ยมันให้ความสุขกับเรา มันให้ความบันเทิงนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมอยาก ขอคุณพ่อคุณแม่นิดนึงนะครับคือบางครั้งอ่ะเวลา
อืม
เหมือนผมเป็นเด็กอ่ะเวลาเราไปขอรถบังคับสักคันนึงหรือว่าของเล่นที่เราอยากได้นะครับ ถ้าคุณไม่ให้ลูกคุณตอนนี้นะแล้วปล่อยให้น้องเขาอ่ะไม่ได้ของไปเลยนะยาวจนถึงผู้ใหญ่นะมันก็จะติดในใจอยู่งั้นนะครับ
อืม
แล้วบางครั้งอ่ะของสมมติรถคันเราสมมติว่าของบางอย่างราคาไม่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ให้เขาไปเนี่ยเขามีความสุข
อืม
แต่ พอเขาไปให้เขาเมื่อเวลาผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยมัน
มันหมดวัยไป
มัน
ใช่ใช่ครับ
แล้ว
แล้วพอได้ไปมันก็เกินวัยที่จะเล่นแล้วบางที
ใช่ครับ
เอา
อายอะไรเงี้ย
ง่ายๆเลยพูดถึงตัวเองเลยดีกว่าว่าผู้ปกครองหลายท่านอ่ะนิกเชื่อว่า ตอนเด็กๆอ่ะจะมีวัยที่แบบ พ่อแม่ไม่ซื้อให้
อืม
เพราะด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ตามก็ดีนะแต่ว่าณถึงจุดๆหนึ่งถ้าเราเป็นพ่อแม่แล้วเรามีการกำลังจะซื้อแล้วในราคาที่แบบนี้มันถูกกว่าสมัยเราเยอะอะ
อืม เออ
เราซื้อได้เราซื้อไปเถอะ
เออแต่ก็
แล้วเขาช่วงเวลาอายุแค่นี้เขาเล่นได้แค่ตอนนี้แหละเขาโตกว่านี้
ใช่
ใช่ครับ
เขาไม่สามารถเล่นได้
เออเดี๋ยวเขาเกิดแล้วอายเอ่ยนะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกก็บางทีสมัยนี้ก็มีพ่อแม่ที่เก็บกดแบบนี้ไง
ใช่
ลูกไม่อยากได้หรอกซื้อให้ลูก
เออ
<laughs> ซื้อให้ลูกเล่นเลยดีกว่า
เออ
ใช่
ก็มีนะแบบนี้ก็มีเยอะนะก็มีเยอะนะครับก็ดีครับอ่ะคราวนี้คนอยากแล้ว
ก็มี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  เอ้ย
อยากได้แล้วฮะรู้ถึงแมดทอยดู YouTube อะไรมาเยอะแล้วจะติดต่อได้ยังไงและที่นี่อยู่ที่ไหนฮะเชิญเลยฮะขายของครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผมก็ร้านแมดทอยนะครับผมอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑา49นะครับผมชื่อหมู่บ้านบ้านใหม่นะครับติดกับซอย49เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็คือขับเลยซอย49มาอยู่ซ้ายมือเลยเขียนว่า
เออ
ครับ
หมู่บ้านบ้านใหม่ตัว
ใช่ครับ
เออ
ใหญ่ๆเลย
ครับผม
ใช่ครับก็พอเข้ามาปั๊บเนี่ยก็สังเกตง่ายครับผมจะมีร้านป้ายชื่อร้านอยู่นะครับผม
อ่าฮะ
หรือบอกป้อมเขาเลย
บอกป้อมยามก็ได้
ใช่ครับ
ร้านของเล่น
ครับ มาหาพี่ตุ้ยแมดทอยเดี๋ยวเขา
ใช่ครับ
เออ
โอเคน้องไปเลยเชิญตามสบาย
ไปเลยเขาจะบอก
ทั้งหมู่บ้านเนี่ยแค่บอกว่ามาร้านของเล่นนะยามอ๋ออย่างนี้เลย
อ๋อรู้อยู่แล้วล่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อไอ้บ้านที่หนวกหูหนวกหู
<laughs> ที่รถเข้ารถออกตลอดอ่ะ <laughs> ครับ
บ้านหลังนี้นะครับอ่ะ
โอเคแล้วเว็บไซต์ครับผม
แล้วก็
ติดต่อไง
เว็บไซต์ก็madtoy.com นะครับผม madtoy.com แล้วก็
madtoy.com เลยนะครับเขียนว่า madtoy.com เลย
ใน Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ
ครับ
อืม
ผมก็ madtoy rc shop นะครับผม
madtoy RC Shop นะโอเค
rc shop ครับผม
อืม
แล้วก็เบอร์โทรนะครับผม
ครับ
เบอร์โทรเชิญครับ
เบอร์โทรก็ 0847646457 นะครับ
ขึ้นข้างล่าง
โอ้
ครับ
ให้หมดไม่ต้องห่วง
ครับโทรมาได้หมดนะครับยกเว้นเจ้าหนี้นะครับผม
ใช่
<laughs> จะได้อย่าเพิ่งโทรมาโอ้ยระดับนี้คงไม่มีหนี้แล้วมั้ง
แต่ว่า เวลาโทรมานะครับอย่าโทรมาดึกมากนะครับ
เออ
โทรมาในเวลางานนะ
เออโทรแต่ว่าโทรมาถามได้ไหมยังไม่ซื้อตัดสินกำลังตัดสินใจอยู่
เออ ปรึกษาได้ไหม
ปรึกษาได้ครับก็ช่วงตั้งแต่9
เออ
โมงถึงทุ่มหนึ่ง
9 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะเป็นเวลาหน่อยเพราะว่าให้พี่เขาได้พักผ่อนหน่อย
ครับ ครับผม
จะอยู่กับครอบครัว
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกค้าพี่เขาได้เข้ามาตลอดเลยนะ
บ้าง ใช่เชื่อไหมว่าเราถ่ายทำเนี่ยออกไปคุณต่อสู่คุณผู้ชมเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงแต่
ใช่ครับ
ใช่
เชื่อไหมเวลาที่เราถ่ายทำปัจจุบันเกือบ 3-4 ชั่วโมงเพราะคนเข้าออกตลอดเวลา
ใช่ เข้าตลอดต้องคัดตลอดเลยโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ้ยแมดทอยมากๆและถ้าใครท่านผู้ชมคนไหนสนใจหรือว่ารักเกี่ยวกับของเล่นหรือรถบังคับต่างๆมากมาย
ถ่ายไม่ได้ เชิญ
นิกแนะนำให้มาหาพี่ตุ้ยแมดทอยเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมาก
เดี๋ยวคุณฮะรถ นี่มันรถตู้ดิฟขนาดนี้ผู้โดยสารกระจุยหมดแล้วฮะ
โอ้ยแหมเห็น
โอ้แต่ มันจริง
ใช่ของเขาดีจริงนะราคาถูกอีกด้วย
ใช่ครับตอนแรกบางทีคิดว่าเฮ้ยเคยไปรถดิฟทิ้งแล้วบังคับทิ้งแล้วเหมือนกันหรือเปล่าแต่พอมาเจอไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
มันเหมือนเข้าถึงได้ง่าย
ใช่
แล้วก็เล่นได้ง่ายนะครับสำหรับน้องๆใช่ครับผม
จับต้องได้ง่ายด้วยนะอันนี้โอ้โหแต่ว่าเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราสองคนเนี่ยจะหาคลิปเด็ดๆโดนๆมาโชว์ทุกความสามารถครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอให้คุณมั่นใจว่าเป็นตัวจริงนะครับไม่แน่คลิปของคุณอาจจะได้ออกในรายการของเราครับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันครับฉะนั้นไปพบกับช่วงคลิป
คลิปมาโชว์
โชว์
โอ้โห คุณคลิปดีขนาดนี้ไปหามาจากไหน
ผาดโผนจริงๆท่านผู้ชมส่งมาครับคุณเฮง
โอ้ท่านผู้ชมส่งมาแล้วท่านอื่นอยากจะส่งทำไงครับ
ง่ายๆครับที่เพจ Facebook ของเราครับที่ www.facebook.com/machowmanthailand ครับ
ย้ำสักนิดนะครับมาโชว์แมนไทยแลนด์นะครับเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะ
วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วคุณเฮง
โอ้โหน่าเสียดายนะ
น่าเสียดายจริงเราจะพบกันใหม่นะครับในรายการ
มาโชว์แมน
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนแรกอยากจะเล่นนะ
แล้ว
มันไม่มีทาง
โอ้โถ
บ้าบังคับอยู่ตั้งนาน
นี่ เล่นหลอกอยู่แล้วนะไม่มีทาน
เออ